ภายในของเขานี่คือกว้างมากๆ นั่งสบายสุดๆค่ะ เป็นรถ MPV ที่นั่งได้ 7-8 คนเลยนะคะ อยากรู้แล้วใช่ไหมคะว่ารถที่กิฟจะนำเสนอวันนี้คือรถอะไร นั่นแน่ บอกเลยก็ได้ค่ะว่ารถคันนี้นะคะ เป็นรถ SsangYong Stavic SV 200 ปี 2015 นั่นเองค่ะ เป็นรถ MPV เป็นรถครอบครัว บอกเลยว่าคันนี้ออกแบบมาได้ดีทำให้คนที่อยู่ในรถนะคะ มีส่วนร่วมแล้วก็สามารถพูดคุยถึงกันได้อย่างสบายๆนะคะ ภายในตัวรถเนี่ยออกแบบมาเหมือนเรานั่งอยู่ในบ้านประมาณนั้นเลยนะคะ โดยรวมของเขาแล้วนะคะ ก็ออกแบบมาได้ดีทุกตำแหน่งที่นั่งเบาะของเขาเป็นเบาะหนังแท้นะคะ นั่งนิ่มสบายและสภาพเบาะทุกจุดทุกที่นั่งนะคะ ไม่มีฉีกขาดแตกไหลงาแต่อย่างใดและทุกตำแหน่งที่นั่งนะคะ เบาะของเขาเนี่ยยังสามารถพับขึ้นพับลงนะคะ อย่างตำแหน่งตรงกลางตรงนี้สามารถพับขึ้น หรือถ้าไม่มีคนนั่งก็สามารถวางของเพิ่มเติมได้ ถ้าต้องการพับขึ้นให้มีคนนั่งนะคะ ก็แค่ปรับลงมาแบบนี้เองค่ะ ใช้งานง่ายมากๆ ไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งของคนขับ คนนั่งข้างคนขับ ถ้าเราต้องการวางของเพิ่มเติมนะคะ รู้สึกว่าเอ้ยคนข้างหน้าเนี่ยกีดขวางเราจังเลยอยากวางของ เราก็สามารถพับเก็บลงไปแบบนี้ได้เลยนะคะ ออกแบบมาได้อเนกประสงค์มากๆเลยนะคะ สามารถวางขวดน้ำวางของเพิ่มเติมได้ และยังมีเคาน์เตอร์ขนาดย่อมๆให้กับเราตรงนี้ด้วยนะคะ เคาน์เตอร์ก็สามารถวางขวดน้ำวางของเพิ่มเติมได้ และมีเกะด้านล่างตำแหน่งนี้ให้กับเราด้วยนะคะ ใช้งานได้จริงค่ะ ดึงออกมาแบบนี้ได้เลยนะคะ ใส่ของได้สบายๆ พื้นที่ด้านในก็ถือว่ากว้างมากๆ และตำแหน่งพวกนี้นะคะ แข็งแรงมากๆ สามารถ จะไปนั่งเพิ่มเติมยังได้เลยนะคะ เป็น soft touch นุ่มๆด้วยค่ะ นี่เลย โอ้โห รถคันนี้บอกเลยว่าคนไหนได้ไปอเนกประสงค์สุดๆค่ะ และตำแหน่งที่นั่งของคนขับนะคะ ในเรื่องของทัศนวิสัยมองเห็นก็คือดีรอบด้านเป็นพวงมาลัย multifunction หุ้มหนังสี่ก้านแบบสปอร์ตแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็เกียร์ของเขานะคะ ก็เป็นหัวเกียร์ลายไม้สวยๆ เป็นเกียร์ออโต้นั่นเองนะคะ ขับขี่ง่ายเพราะหัวเกียร์อยู่ช่วงตรงกลางกำลังดีเลย ในเรื่องของออปชันของเขานะคะ บอกเลยว่ารถหรูรถยุโรปมีอะไรคันนี้ก็มีให้ทุกอย่างจริงๆเหตุห้องโดยสารกว้างๆใหญ่ๆแบบนี้นะคะ ในเรื่องของแอร์ของเขานะคะ ก็มีรอบทิศทางแบบนี้เลยค่ะ โอ้โห อยากเป็นเจ้าของกันแล้วใช่ไหมคะ อย่าลืมเข้ามาชมคันจริงและทดลองขับกับเราได้ทุกวันนะคะ รอท่านอยู่ค่ะ สำหรับ body ด้านนอกรอบคันของเขานะคะ บอกเลยว่าสวยเนียนกริบทุกจุดจริงๆ ฝากระโปรงหน้าของเขานะคะ ก็จะมีเหลี่ยมมีสันแบบนี้บอกเลยว่าทำให้ตัวรถเนี่ยดูมีมิติมากยิ่งขึ้น ภายใต้ฝากระโปรงของเขานะคะ ก็อัดแน่นด้วยเครื่องยนต์ดีเซลค่ะ 2,000 cc ให้กำลังสูงสุด 153 แรงม้า ห้องเครื่องก็ไม่เยิ้มไม่ย้อยเจ้าของเดิมนะคะ service ตามระยะ ในส่วนด้านหน้าของเขานะคะ ก็มาพร้อมกับกระจังหน้าโครเมียมสีเงินแบบนี้ทำให้ตัวรถเนี่ยดูมีความสปอร์ตมากยิ่งขึ้น โคมไฟหน้าของเขาก็ใสแจ๋วเป็นโปรเจคเตอร์ไบซีนอนแบบนี้เลยค่ะ โอ้โห คันนี้นะคะแทบจะไม่มีที่ติเลยค่ะ สภาพดีจริง ๆ บอกเลยว่าสภาพของเขานี่สวยสุดในตลาดอย่างแน่นอนค่ะ ในส่วน body ด้านข้างสำหรับรถ MPV คันนี้นะคะ ก็จะมีความยาว ความสูงแบบนี้เลย เป็นรถยนต์ 7 ที่นั่งที่นั่งได้จริง นั่งได้สบายทุกตำแหน่งนั่นเองนะคะ ในส่วนล้ออลลอยของเขานะคะ ก็มาพร้อมกับล้ออลลอยขนาด 17 นิ้ว หน้าเงาสีเทาแบบนี้ กระจกมองข้างของเขาก็เป็นแบบพับไฟฟ้า แล้วก็เป็นสีเดียวกันกับตัวรถเลยนะคะ บอกเลยว่าเป็นสียอดนิยม และเป็นสีพิเศษด้วย ในเนื้อสีก็จะมีความวิ้งความว้าวแบบนี้ เวลาจอดรถกลางแดดกลางแจ้งบอกเลยว่า เงาสะดุดสายตาสุดๆกันไปเลยค่ะ ด้านบนสุดของเขานะคะ ก็ยังมีราว rack เพื่อยึดเกาะสัมภาระที่มีมากขึ้น และทางขึ้นของเขานะคะ ก็มาพร้อมกับนี้เลยค่ะ บันไดทางขึ้นถ้าบ้านในมีเด็กนะคะ มีผู้สูงอายุคันนี้ก็ตอบโจทย์ค่ะ เพื่อท่านจะได้นั่งสบายๆใช้พื้นที่ภายในให้คุ้มสุดคุ้มแล้วก็ไม่รู้สึกอึดอัดด้วยนะคะสำหรับรถ MPV คันนี้ มาต่อกันที่ body ด้านหลังกันเลยนะคะ body ด้านหลังของเขาก็โดดเด่นไม่แพ้ด้านหน้าเลย ว่าภายในของเขาก็กว้างมากๆเหมือนกันค่ะชึบนี้เลยค่ะ ด้านหลังของเขาก็จะมาเป็นลักษณะแบบนี้ และเบาะแถวหลังแถวสุดท้ายของเขานะคะ ยังสามารถพับราบลงไปได้อีกค่ะ ผู้หญิงอย่างกิฟนะคะ ตัวเล็กตัวน้อยก็ใช้งานได้ค่ะ ออกแบบมาชึบนี่เลยจ้า โอ้โห แข็งแรงอยู่เลยนะคะ สภาพทุกอย่าง 99.9% กันไปเลยค่ะ Ssangyong Stavic คันนี้นะคะ มาในราคาเพียง 299,000 บาทเท่านั้น ซื้อสดก็ไม่มี VAT นะคะ ราคาไหนราคานั้นอย่าลืมเข้ามาชมกันจริง และทดลองขับกับเราได้ทุกวันสำหรับวันนี้กิฟกับ Ssangyong Stavic ต้องลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ